สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ 101 episode ที่ 2 นะครับ วันนี้เราอยู่กับเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ทำไมทรัมป์ถึงพิจารณาขึ้นภาษีคนรวย
สวัสดีค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่ฟังดูแล้วอาจจะแปลกใจกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนจะสวนทางกับแนวคิดหลักๆ ของพรรครีพับลิกันมาตลอดเลย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมแนวคิดนี้มันถึงผุดขึ้นมาได้ โดยดูจากข้อมูลบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้น ที่เรามีทั้งมุมการเมือง เศรษฐกิจ แล้วก็แรงกดดันอื่น ๆ ที่อาจจะอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรเป็นปัจจัยผลักดัน แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบยังไงต่อไปได้บ้างนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ตัวข้อเสนอเลยดีไหมครับ ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ คือข้อเสนอที่กำลังพูดถึงกันเนี้ยก็เป็นการอาจจะขึ้นภาษีสำหรับกลุ่มคนที่รายได้สูงมากๆนะคะ
ครับ สูงขนาดไหนครับ พอจะมีตัวเลขไหม
ตัวเลขที่ออกมาก็มีหลายกระแสค่ะ บางก็ว่าอาจจะเริ่มที่คนมีรายได้เกิน 1 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรืออาจจะ 2.5 ล้านดอลลาร์
อืมฮึอันนี้สำหรับบุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะสำหรับบุคคล แต่ถ้าเป็นครอบครัวก็อาจจะขยับไปที่ 5 ล้านดอลลาร์
ครับผม
แล้วแนวคิดหลักๆ ก็คือจะเอาเงินส่วนที่ได้เพิ่มมาเนี่ยไปช่วยลดภาษีให้กับคนชั้นกลาง แล้วก็คนทำงานกลุ่มอื่นๆ
อ๋อ เช่น ลดภาษีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น เงินทิปหรือว่าค่าล่วงเวลาอะไรแบบนี้นะคะ
ตัวทรัมป์เองล่ะครับ เขามีท่าทียังไงกับเรื่องนี้
เขาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์นะคะ บอกว่าชอบแนวคิดนี้
อ้าว ชอบเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูจะกังวลอยู่เหมือนกันว่าอาจจะถูกเอาไปใช้โจมตีทางการเมืองได้นะคะ เรียกว่าเป็นข่าวปลอม
เหมือนกับว่านโยบายอาจจะดี แต่ในทางการเมืองอาจจะไม่ work เท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะที่พอมีข่าวนี้ออกมา ก็เริ่มมีเสียงไม่ค่อยสบายใจ หรือคัดค้านจากในพรรครีพับลิกันเอง
แน่นอนครับ เพราะมันขัดกับแนวทางเดิมๆของพรรคเลย และทีนี้แนวคิดนี้มันมาจากไหนครับทำไมถึงมาอยู่ดีๆ ก็โผล่มา
ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมีอิทธิพลมาจากกลุ่มคลังสมองหรือ Think Tank นะคะ อย่าง American Compass
อ๋อ ครับ
เขาเสนอว่าควรจะขึ้นภาษีคนรวยเพื่อเอามาช่วยลดปัญหาหนี้สาธารณะของประเทศ
อืม
โอเรนแคสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง ก็ชี้ว่าฐานเสียงของริพับลิกันตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว การจะไปกู้เงินเพิ่มอีกตั้ง 5 ล้านล้านดอลลาร์ แค่เพื่อต่ออายุการลดภาษีที่เคยทำไว้ปี 2017 เนี่ย มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แล้ว
แล้วก็ยังมีเสียงจากอีกฝั่งคือฝ่ายประชานิยม อย่างสตีฟแบนนอนใช่ไหมครับ ที่บอกว่าต้องเลิกแนวทางที่เอื้อประโยชน์ให้บริษัทใหญ่
ใช่ค่ะ เขามองว่าต้องทลายสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยมพวกพ้อง เพื่อให้มันสอดคล้องกับจุดยืนแบบประชานิยมของกลุ่มแมกาซึ่งเป็นฐานเสียงหลักของทรัมป์นะคะ
แต่ที่น่าสนใจคือคนที่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ไม่ได้มีแค่กลุ่มประชานิยมอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือมีคนในสายอนุรักษ์นิยมกระแสหลักด้วยอย่างเช่นรัสเซล โวลต์ที่เคยเป็นผอ.สำนักงบประมาณ
ครับ
หรือแม้กระทั่งสกอตต์เบเซน คนที่คาดว่าอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยหน้า ซึ่งคนนี้เคยเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund มาก่อนด้วยซ้ำนะคะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คนมาจากสายการเงินแท้ๆ กลับมาสนับสนุนการขึ้นภาษีคนรวย แสดงว่ามันต้องมีเหตุผลทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงจริง ๆ อยู่เบื้องหลังด้วยแน่
ใช่เลยค่ะ นั่นคืออีกปัจจัยสำคัญมาก ๆ คือทีมเศรษฐกิจเขารู้ดีว่า ปีนี้สหรัฐมีภาระหนี้ก้อนใหญ่เลยที่ต้องรีไฟแนนซ์
ๆ รีไฟแนนซ์นี่คือต้องหาเงินก้อนใหม่มาจ่ายหนี้เก่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องหาเงินมาโปะหนี้เดิมที่ครบกำหนด
ตอนแรกเหมือนผมได้ยินว่าเขาหวังจะใช้เรื่องภาษีศุลกากรหรือ tariff มาช่วยแก้ปัญหานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการคาดการณ์แบบนั้นจริง ๆ คือหวังว่าพอขึ้น tariff ปุ๊บ นักลงทุนจะกังวลเรื่องตลาดหุ้น แล้วก็หันไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ดูปลอดภัยกว่าแทน
ครับ ซึ่งถ้าคนซื้อพันธบัตรเยอะๆ ผลตอบแทนหรือ yield มันก็จะลดลง
ตามทฤษฎีคือแบบนั้นค่ะ พอยิวลด รัฐบาลก็จะจ่ายดอกเบี้ยถูกลง เวลาจะกู้เงินเพิ่มก็จะง่ายขึ้น ต้นทุนถูกลง
แต่ผลลัพธ์จริง ๆ มันไม่เป็นอย่างนั้น
มันกลับตาลปัตรเลยค่ะ คือกลายเป็นว่านักลงทุนเทขายทั้งหุ้นทั้งพันธบัตรเลย
อ๋อ ทำไมล่ะครับ
เพราะกังวลหลายเรื่องพร้อมกันค่ะ ทั้งเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะมาจาก tariff เอง ความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายการคลังของรัฐบาล แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาอีก
ครับ
ผลก็คือความต้องการพันธบัตรมาลดลง ผลตอบแทนหรือยิวก็เลยพุ่งสูงขึ้นแทน แปลว่าต้นทุนการกู้ยิวของรัฐบาลแพงขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห กลายเป็นว่าแผนเดิมใช้ไม่ได้ผล แล้วทางเลือกอื่นก็เหลือน้อยมากๆเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ก็เหลือจริง ๆ แค่ไม่กี่ทาง คือ ลดรายจ่ายภาครัฐลง ซึ่งอันนี้ก็ทำยากมากทางการเมือง
ครับ ยากแน่นอน
หรืออีกทางก็คือต้องขึ้นภาษี การขึ้นภาษีมันก็เลยกลายเป็นทางเลือกที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณากันอย่างจริงจังมากขึ้น
นี่มันเหมือนเป็นการสั่นคลอนแนวคิดหลักของพรรคอนุรักษ์นิยมที่ยึดถือกันมานานเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคเรแกนที่บอกว่าลดภาษีไปเถอะขาดดุลไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ แนวคิดที่ว่าขาดดุลไม่สำคัญหรือ deficit don't matter เนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ปัญหาหนี้กับภาระดอกเบี้ย มันเริ่มส่งผลกระทบจริง ๆ จัง ๆ แล้ว
อืม
มันก็เลยสร้างความตึงเครียดในพรรคเองด้วยนะคะ ที่ต้องเลือกระหว่างการเอาใจฐานเสียง คนรวยแบบดั้งเดิม กับการรักษาฐานเสียงใหม่ๆ ที่เป็นกลุ่มชนชั้นแรงงาน ซึ่งมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
มีการวิเคราะห์ไปไกลถึงขั้นว่า ถ้าแนวร่วมเดิมๆที่เน้นลดภาษีในพรรคมันแตกสลายไปจริงๆ เนี่ยพรรคริพับลิกันอาจจะต้องหาจุดยืนใหม่ อาจจะหันไปเน้นประเด็นทางสังคม หรือวัฒนธรรมมากขึ้นแทนเรื่องเศรษฐกิจไปเลย
ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นทิศทางหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าในระหว่างนี้กลุ่มคนที่มีรายได้สูงมากๆ ก็อาจจะต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะ
เตรียมรับมือภาษีที่อาจจะสูงขึ้น
ค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าอัตราภาษีอาจจะกลับไปสูงถึงเกือบ 40%เหมือนในอดีต ก็คงต้องเริ่มวางแผนภาษีกันล่วงหน้าแล้วล่ะค่ะ
สรุปแล้วเรากำลังเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับของความขัดแย้งหรือแรงตึงเครียด ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในพรรคเอง กับความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่มันบีบคั้นเข้ามาอย่างหนัก
ค่ะ ซึ่งมันผลักดันให้ทรัมป์ต้องหันมาพิจารณาแนวทางที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับหลักการเดิมๆของพรรคอย่างมาก เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและน่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า การพิจารณาขึ้นภาษีคนรวยครั้งนี้ มันเป็นแค่กลยุทธ์เฉพาะหน้าเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ หรือว่ามันกำลังส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางความคิด นโยบายเศรษฐกิจของฝ่ายอนุรักษ์นิยมอเมริกันในระยะยาวกันแน่
และไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มันจะส่งผลต่อภูมิทัศน์การเมืองของสหรัฐต่อไปอย่างไรบ้าง อันนี้น่าจับตาดูอย่างยิ่งเลยค่ะ